ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ dinoxtory กันอีกแล้ว วันนี้เอิงก็จะมาแต่งหน้าลุคอะไรให้เพื่อนๆทายเลย โอเค ดูชื่อคลิปก็รู้แล้วนะคะ ว่ามาในลุควัน Valentine นี่ ให้ดูว่าแบบมีความงานผิวแล้วแบบมีความหวานใดๆ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าลุคนี้แต่งหน้ายังไง ไปดูกันเลย ไปเลย คือต้องมีท่านี้ทุกรอบนะ ไปดูกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะลงกันแดดดร.จ๋าตัวเดิมเลย นี่
ปาดเยอะๆนะคะทุกคน มันจะได้แบบว่ากันได้แบบจึ้งๆแล้วก็จะบีบลงนะคะเนื้อของเขาก็จะแบบมีความเหลวๆนิดนึงเนาะ ปาดไปเลยค่ะ
ถัดมานะคะ เราจะใช้ลิปสีแดงของ Q Paste ตัวนี้เลย อันนี้เบอร์ ศูนย์สาม เออ อันนี้เบอร์ ศูนย์สาม นะคะ มาทาใต้ตาเพื่อให้แบบว่ากลบความคล้ำของใต้ตาเราก่อนหนึ่งแมท นี่
เอาแบบนิดเดียวเลยนะคะ สีเขาก็จะแบบประมาณนี้ แต้มไปนิดนึง นะคะแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย
อ่ะ ทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องตกใจไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์กลบต่อ นี่ อ่ะ ลืมบอกว่ามีการแอบเปลี่ยนมุมเอ่ย แต่ว่าแสงอาจจะไม่ดีเท่านะคะ แต่ว่าอยากให้แบบว่า เออ มีความเปลี่ยนมุมจะได้ไม่ดูน่าเบื่อเนาะ เสียงก็ข้างนอกก็อาจจะดังนิดนึง ต่อมานะคะ ใช้คอนซีลเลอร์เหมือนเดิม Maybelline Fit Me นี่ตัวนี้เลย เอิงใช้เป็นเบอร์ สองศูนย์ Sand นะคะ นี่ประมาณนี้ ส่วนวันนี้นะคะ เอิงก็จะใช้เป็นพัฟในการเกลี่ยเนาะ เป็นพัฟของยางแซมบูที่มากับ cushion ตัวนี้ อ่ะ เราก็จะใช้พัฟเกลี่ย ค่อยๆตบเข้าไปนะคะทุกคน อ่ะ นี่ทุกคนดูเห็นไหมว่ามันสว่างกว่าตอนแรกเยอะเลย นี่ ใต้ตาก็จะประมาณนี้นะคะ งานรองพื้นนะคะ ก็เป็นศรีจันทร์ตัวเดิมเลย คือแบบ love มาก ผิวแบบเจ้าหญิงสุดๆ นี่ แล้วก็บีบลงไปปั๊มหนึ่งนะคะ แล้วเออก็เหมือนเดิมตาม step คือแต้ม
บนใบหน้า ตัวเนี้ยคือให้ความแบบดูฉ่ำแต่ matte อะจะบอกว่าไงอะฉ่ำแต่ไม่มันนะทุกคนชอบผิวมาก แล้วยิ่งแบบลุควันนี้วัน Valentine เนาะ มันก็ต้องแบบดูอุ้ยผิวสุขภาพดีอะไรอย่าง
มาต่อกันที่งานแก้มนะคะ เออก็จะใช้ลิปลงไปเบสเหมือนเดิมเลย คิวเพจ เบอร์เดิมก็คือ ศูนย์สาม อ่ะ เราอยากให้ดูแบบมีความแบบแบลๆนิดนึงเอิงก็จะลงแบบบริเวณหน้าแก้มเนาะ จะได้ดูแบบมีความน่าทนุถนอม ทุกคนไม่ต้องตกใจสีนะ คือสีมันมาอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาเกลี่ยคือละมุนสุดๆ ดูธรรมชาติ
บริเวณเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะคะ ใช้มือเกลี่ยเลย แล้วพยายามจะเกลี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นกลมๆกลมๆนี่ปึ๊บปึ๊บ ลากมาหน้าแก้ม
ได้ประมาณนี้นะคะ แก้ม มาทาแป้งกันเออก็จะใช้เป็นสีจันทร์ตัวนี้เลยตัวเดิม คือแบบว่าให้ผิวที่ดีมาก หาแป้งก่อนนะคะ คือแบบอยากรู้ว่าทุกคนวัน Valentine เนี้ย ทุกคนแบบชอบที่จะให้แฟนพาไปเดทกันที่ไหน แบบคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย นี่ อ่ะ เปิดฝา ใช้แป้งนะคะ เป็นตัวลง มาต่อที่งาน contour นะคะ Wet n Wild ตัวเดิม สีนี้เลย อันนี้มันคือสี เอ่อ เจ็ดสี่เก้าหนึ่งอะ
คือจะปะลงทีนะคะเพื่อให้เหมือนแบบมีความแบบวูบเป็นเงาเงา นี่อ่ะ คือเห็นไหมมันก็มีความเป็นเงานะแต่ว่ามันดูแบบไม่เวอร์มากดูแบบเบาๆ ทุกคนเหรอทุกคนก็ สำหรับวัน Valentine นะคะใครไปเที่ยวไหนแบบเออเมนมาบอกหน่อยเผื่อจะได้หาสถานที่ใหม่ๆตามไปบ้างเนาะเพราะสำหรับเออก็คือกินข้าวค่ะ หาข้าวกินอร่อยๆอะไรก็ได้ที่มันอร่อยง่ายๆ
วันนี้เออก็จะเลือกใช้เป็น palette ของเมอรินดาตัวนี้เลย อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์หก นะคะ Romantic Night นี่สีน้องเขาก็จะแบบมีความเป็นชมพูชมพูอย่างนี้ สีแบบน่ารักมากๆเลย เออนะคะ ก็จะใช้ สีนี้ สีน้องคนนี้นะคะ เป็นเบสที่ตาก่อน
แล้วก็ลุย แต้มไปให้ทั่วทั้งเปลือกตานะคะ จะบอกว่า palette เนี้ยสี
มาที่สีชมพูนี้เลยนี่ มันจะเข้มมาประมาณเฉดหนึ่งอะ แต่ว่าเราจะลงไปที่รอยพับเปลือกตานะคะ
อ่ะลงไป นี่เห็นไหมมันจะมีความแบบเข้มขึ้นมานิดนึง
แล้วเราก็จะใช้สีเดิมเมื่อกี้นะคะ ลงไปที่ ใต้ตา ใต้ตา ต่อมานะคะ เราจะติด glitter นิดนึง ให้ดูแบบว่ามีความแบบวิ่ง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 ใช้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เป็นตัวนี้เลย Glitter Things เป็นเบอร์ ศูนย์หก นะคะ The Rainbow คือมันจะเป็นแบบ glitter เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้ทุกคน เอาให้น้อยที่สุดไปบริเวณกลางตาพอ นี่ทุกคน พอมันมี glitter ใช่ปะ มันก็จะดูเหมือนแบบมีลูกเล่นนิดนึง แต่เอิงอยากให้มันมีความแบบจึ้งอีกนิดนึงนะคะ ก็จะขอใช้เป็นแบบ shimmer ไปป้ายหน่อย จะใช้ palette NYX ตัวนี้เลยนะคะ เป็น shimmer ก็คือตัวเดิมตัวดี คือใช้สีนี้ใช้จนแบบมันบุบแล้วอะ อันนี้จะแต้มไปบริเวณแบบกลางตานิดนึง ให้มันละมุนละมุนกับ glitter หน่อยเนาะ
แต้มๆไป แค่นิดเดียวนะคะ
มาต่อกันที่งานอายไลเนอร์ค่ะ เออใช้เป็นของหมี หมีหรือมีสักอย่าง เออจะ wing ขึ้นนะคะทุกคน แบบ ไม่เชิง wing ขึ้นหรอก แต่จะไม่ wing ให้ตกมากนะคะ จะใช้เป็นสีน้ำตาลด้วย เออ มันไม่มีเบอร์บอกเนาะ
นี่อ่ะเห็นไหมทุกคนหางมันจะดูแบบมีความยาวขึ้นแต่ว่ามันดูไม่ตกเกินอ่ะเอออ่ะเขียนต่อ นะฮะ อ่ะแล้วเราก็จะเขียนให้ชิดขอบตาก่อนหนึ่ง ขีดตาเสร็จแล้วเมื่อกี้แอบไปเก็บรายละเอียดนิดหน่อยมันก็จะแบบประมาณนี้ มันอาจจะดูแบบไม่ได้ตกมากอะทุกคนแต่ว่าดูมีความตายาวขึ้นดูแบบเออดูแบวขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
นี่ตาของเราก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้เอิงก็จะมาใช้สีน้ำตาลใน palette นี้นะคะ มาทำให้เส้นอายไลเนอร์มันดูฟุ้งๆ ดูแบบว่า เออ ไม่คมเกินเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ อ่ะ เริ่มแตะนะคะ แล้วก็ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ นี่มันจะดูฟุ้งขึ้น มันดูแบบไม่คมเกินเนาะ นี่ประมาณนี้เลย ต่อมานะคะ เรามาไฮไลท์ใต้ตากับหัวตากัน เออจะใช้เป็นของ Laura Mercier นะคะ เป็นสี Peach Mosaic อ่ะ
เราจะใช้สีนี้ บริเวณหัวตา ค่อยๆแต้มไปนะคะใช้สีนี้เป็นแบบขาวอมมุกๆนี่ไปบริเวณใต้ตานิดนึง ให้ดูแบบดูแบ๊วๆ นี่อ่ะอุ้ยมีความแบบแบ๊วๆดูแบบเด็กๆ ขออนุญาตเปลี่ยนไปใช้สีเดียวกันกับหัวตาเลยดีกว่า ใช้สีนี้ทาหัวตาเหมือนกันดีกว่า มันจะได้ดูแบบจึ้งกว่าเดิม ใช้นิ้วเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูแบบไม่เป็นขี้ตาเนาะ นี่
นี่งานตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันดีกว่า เออ ก็ใช้เหมือนเดิมเลย โฟร์ ยู ทู ตัวนี้ชอบมาก อ่ะ ไปปัดแป๊บนึง มาแล้วนะคะ ปัดขนตามาแล้ว คือทุกคนให้ดู อันเนี้ยคือขนตาที่ปัดอย่างเดียวคือแบบมันจึ้งมาก คือชอบมาก เอิงปัดซ้ำไป เอิงปัดไปทั้งหมดสองรอบนะคะ นี่ เห็นป่ะพอมีขนตาแล้วทุกอย่างมันดูเต็มขึ้นมามาก แล้วมันดูแบบว่า เออ มันไปด้วยกันเนาะ นี่ คือแบบไม่ต้องใช้ขนตาปลอมเลย คือจึ้งมากให้ดู มาต่อกันที่งานคิ้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาแบบแนว feel feel เกาหลีนิดนึง เออ อ่ะ เราจะใช้สีจาก palette ตาเลยค่ะ มาทำเป็นคิ้วกัน อ่ะ แต่ว่า
เออก็ต้องตัดทรงคิ้วแป๊บนึงจัดทรงก่อนนะคะ ใช้แป้งเพื่ออย่างนี้นะจัดทรง คิ้วจะไม่ให้โก่งมากนะคะ ให้แบบว่าเออยังมีความตรงๆ นี่อ่ะ แล้วเออก็จะ
ใช้สีจาก palette ตา สีนี้ สีชมพูตรงนี้นะคะ คือปัดแล้วมันจะดูละมุนมาก นี่ จะแต้ม จะปัดปัดไปนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยเก็บทรงกันต่อที่หางคิ้วนะคะ แต่ข้างหน้าตรงกลางก็คือให้มีความแบบฟุ้งๆนัวๆอย่างนี้ นี่อ่ะ เห็นปะ มันดูมีความแบบว่า เหมือนแบบน้ำตาลแบบน้ำตาลอมแดงอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันจะไปด้วยกันกับทั้งหน้าเลย ทีนี้ทีนี้เราจะมาใช้สีน้ำตาลนิดนึงเพื่อเป็นการเก็บหางนะคะ ใช้บราวอิทตัวเดิมเลย นี่ เออจะใช้สีน้ำตาลอ่อนๆอย่างนี้นะคะ มาเก็บหางนิดนึง ให้มันยังดูแบบเออมีความคมๆหน่อยอ่ะ เห็นไหมมันเริ่มมีความเป็นทรงมากขึ้น
ต่อมานะคะ เออก็จะปัดคิ้วด้วย Brow Coat ของ โฟร์ ยู ทู เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็จะเป็นเจลปัดคิ้วใสนะคะ ก็จะปัดให้น้องเขาแบบตั้งๆขึ้นแต่มาทาลิปกันนะคะ เออใช้เป็น โฟร์ ยู ทู S Harder อย่างนี้ อันนี้เบอร์สี่ศูนย์หกนะคะ มาทาให้ทั่วปาก มันจะออกสีแบบนูนๆนิดนึงทุกคนอันนี้ก็จะเป็นของ April นะคะ หรือ April เนี่ยแหละ อะไรสักอย่าง เบอร์ ซี อาร์ ศูนย์สาม เป็นสีแดงๆ จะเป็นเหมือนกอดๆหน่อยอะ ไม่เชิงกอดมากทุกคน แต่มันจะไม่แมท เออ แต้มนิดนึง
เออคือมองกระจกเลยนะ เห็นไหมคะมันจะแบบไม่แดงมากแต่มันจะมีความเจือๆแดงๆนิดนึงอ่ะมันก็จะดูแบบว่า สดขึ้นมานิดนึง นี่ประมาณนี้เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไป ทำผมแป๊บนึงนะคะ แล้วก็จะใส่เสื้อใหม่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ตาดา เป็นไงบ้างคะสำหรับลุควันนี้ นี่มีความแบวๆนิดนึง แล้วก็เออแอบไปไดผมมานิดนึงนะคะ แต่แบบไดลงนะคะทุกคน เพื่อให้มันดูแบบว่าตรงๆ ไม่ชี้ฟูเนาะ เออจะไม่ทำอะไรกับผมมาก แต่ถ้าใครแบบว่าถนัดก็คือเต็มที่เลย เพราะว่าเอิงอะทำผมไม่เก่งจริงทุกคน แล้วก็นี่มีความแบบเป็นใส่สร้อยนิดนึงให้มันดูแบบเออดูมีอะไร แล้วก็ใส่เป็นสายเดี่ยวนะคะ ให้มันดูแบบมีความเป็น feminine ขึ้นมานิดนึง ให้มันแบบว่าเอ้ยดูผู้หญิงดูแบบอ่อนหวานนี่ต่างหงต่างหู ทุกคนก็แบบหามาใส่เลย ส่วนเออก็ ไม่มีแบบหวานๆเลย ก็เลยใส่เป็นแบบนี้แทนนะคะ นี่ให้ดูใบหน้าของเราใกล้ๆ ลุควันนี้ก็จะมีความแบบหวานๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้หวานจนเลี่ยนอะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้นะคะ เอิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เอิงด้วยนะคะ ขอตัวไปเดทก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝาก ไปเดทกันดีกว่า ไปเลย